นี้จำเป็นต้องใช้ในวันนี้ด้วยหรือเปล่า
วันนี้ไม่จำเป็นครับ แต่อาทิตย์หน้าจำเป็นครับ
ค่ะ แต่มันก็จำเป็นสำหรับการเรียนด้วย
แต่จำเป็นใช่ครับตอนนี้ปิดเทอมอยู่ครับแต่มันจำเป็น
อืม จำเป็นนะคะ เดี๋ยวนะจุด จุดที่เราขึ้นรถนี่คือจากตรงไหนของมหิดล
ประตูแดงครับตรงแถวศาลายาลิงครับ
ค่ะ แล้วไปลง
ลงไปไปลงซอยหน้าไทยพาณิชย์ก่อนเข้าเส้นกรุงเทพครับก่อนถึงซอยสองนิดเดียวครับ
ก็คือมาลงทางประตูใหญ่ใช่ไหมคะ
ครับมันลงหน้ามอครับ
หน้ามอนะคะ
ตรงไทยพาณิชย์
ก็คือ ค่ะ ใกล้ๆ
ครับ
อืม ตอนช่วงกี่โมงนะคะ
ก่อนน่าจะก่อนบ่ายสามสักแป๊บเดียวครับ
แล้วได้ ได้ ได้ลอง ลองยืนรออยู่ตรงจุดเดิมไหม ตรง ตรงจุดที่เราลงจากรถ
เออผมขี่ไปหาตรงจุดที่เขาจอดเลยครับตอนแรกผมคิดว่าเป็นแท็กซี่ที่แบบจอดประจำมหิดลนะครับแต่ไม่รู้ว่าใช่
อ๋อค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่หรือเปล่าไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ
แล้วตอนที่ลงได้ ได้คือหมายถึงว่าได้วนกลับไปดูแล้วใช่ไหม ได้ถามไหมกับทางคนขับแท็กซี่ด้วยกัน
ผมไปถามแท็กซี่ด้วยกันอีกคนครับเป็นคันสีชมพูเหมือนกันเขาบอกให้โทรมาติดต่อเบอร์ที่ศูนย์ครับว่าทำ
ค่ะ นี้จำเป็นต้องใช้ในวันนี้ด้วยหรือเปล่า
วันนี้ไม่จำเป็นครับ แต่อาทิตย์หน้าจำเป็นครับ
ค่ะ แต่มันก็จำเป็นสำหรับการเรียนด้วย
แต่จำเป็นใช่ครับตอนนี้ปิดเทอมอยู่ครับแต่มันจำเป็น
อืม จำเป็นนะคะ เดี๋ยวนะจุด จุดที่เราขึ้นรถนี่คือจากตรงไหนของมหิดล
ประตูแดงครับตรงแถวศาลายาลิงครับ
ค่ะ แล้วไปลง
ลงไปไปลงซอยหน้าไทยพาณิชย์ก่อนเข้าเส้นกรุงเทพครับก่อนถึงซอยสองนิดเดียวครับ
ก็คือมาลงทางประตูใหญ่ใช่ไหมคะ
ครับมันลงหน้ามอครับ
หน้ามอนะคะ
ตรงไทยพาณิชย์
ก็คือ ค่ะ ใกล้ๆ
ครับ
อืม ตอนช่วงกี่โมงนะคะ
ก่อนน่าจะก่อนบ่ายสามสักแป๊บเดียวครับ
แล้วได้ ได้ ได้ลอง ลองยืนรออยู่ตรงจุดเดิมไหม ตรง ตรงจุดที่เราลงจากรถ
เออผมขี่ไปหาตรงจุดที่เขาจอดเลยครับตอนแรกผมคิดว่าเป็นแท็กซี่ที่แบบจอดประจำมหิดลนะครับแต่ไม่รู้ว่าใช่
อ๋อค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่หรือเปล่าไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ
แล้วตอนที่ลงได้ ได้คือหมายถึงว่าได้วนกลับไปดูแล้วใช่ไหม ได้ถามไหมกับทางคนขับแท็กซี่ด้วยกัน
ผมไปถามแท็กซี่ด้วยกันอีกคนครับเป็นคันสีชมพูเหมือนกันเขาบอกให้โทรมาติดต่อเบอร์ที่ศูนย์ครับว่าทำ
ค่ะ